สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหและดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยยิงปิ้วปิ้วปิ้วแบบนี้นะคะ ให้รู้ว่าเราแข็งแรงมากใช่ไหมคะแม่
<laughs> ใช่สุขภาพดีด้วยดีบีนายค่ะ เป็นสมุนไพร
ค่ะ
9 ชนิดนะคะ ดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
อืม
เน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ
ค่ะ
2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุก แถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟงาดำอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟงาดำอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้ว 026669456 นั่นเองค่ะสแกน
ค่ะ
QR Code ก็ได้ แล้วก็เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านด้วย
ถูกค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ มาเอาใจสายวัยรุ่นสายแดนซ์กันดีกว่า
ค่ะ
กับคุณโดมจารุวัฒน์นะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ เขามีคอนเสิร์ตเตรียมจะมีคอนเสิร์ตรวมศิลปินค่าย LIT
นี่
เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ซึ่งเป็นค่ายของคุณโดมจารุวัฒน์ก็มีหลายวง
ค่ะ
มีวงแบม มีวงพิกซี่ด้วยซึ่งโดมบอกว่านะคะ
อืม
งานนี้จะมี big surprise แน่นอนแต่จะเป็นอะไรนั้นไปฟังสัมภาษณ์เต็มๆเลยค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ เราก็ภูมิใจกับมันมากๆ แล้วก็น้องๆเองก็แบบสนุกกับมันมากอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันก็ถือเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ค่ายเคยทำมาแหละก็เลยถือว่าเป็นความภูมิใจของพวกเราทุกคนใน LIT เลยครับ ใช่ไม่ใช่แค่เด็กๆแหละทีมงานทุกคนหรือแม้กระทั่งคนดูเองก็คนที่เติบโตมาแล้วก็ผูกพันกับค่าย LIT เอง ก็ต้องรู้สึกว่า ในเส้นทางที่มันผ่านมามันไม่ได้ง่าย แล้วมันก็เต็มไปด้วย บททดสอบบทพิสูจน์อะไรเยอะแยะมากมาย กว่าที่เราจะฝ่าฟันมาถึงทุกวันนี้ได้ ใช่ครับเริ่มต้นจริงๆมันเริ่มจากค่ายที่มีศิลปิน หนึ่งวงเพิ่งเดบิวต์มาหนึ่งวง มีพนักงานกันอยู่ 6-7 คนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยังเล็กๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มาถึงวันนี้มันก็เติบโตไปกว่าที่เราคิดมากๆครับ เติบโตในฐานะที่ตัวค่ายเอง องค์กรเองมันก็ใหญ่ขึ้น เด็กๆเองก็เติบโตขึ้น แฟนคลับเองหรือคนที่รู้จักค่ายเรามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันก็เกินกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะมาก คือมันกลายเป็นความเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆแหละสำหรับทั้งตัวทีมงานเองแล้วก็กับน้องๆ เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรที่มันจะยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่แบบเราทำอะไรสักอย่างแล้วมันรู้สึกได้ว่ามีคนรอให้กำลังใจอยู่รอฟังรอดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆตอนนี้ ค่อนข้างได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากที่จีนแล้วก็จากประเทศอื่นๆด้วยญี่ปุ่นเองหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นจริงๆเราก็วางแผนขยายไปเรื่อยๆครับจริงๆมีการพูดคุยกับ partner ในต่างประเทศต่างๆคุยกันมาแต่ว่าทุกๆอย่างมันก็มีระยะเวลาในการพูดคุยของมันแล้วมันมีไทม์ไลน์ของมันที่ต้องทำไปตามกระบวนการของใช่ครับจะมีงานต่างๆอย่างพิกซี่เพิ่งไปที่ญี่ปุ่นมาปีที่แล้วไปเกาหลีมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เพลงไม่ได้ก็ไม่เอาเนี่ยเป็นเพลงที่ถูกใช้ในโตอินประเทศจีนเป็นอันดับ2เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี partner ติดต่อเข้ามาเยอะมากจากประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จำเป็นต้องมีการพูดคุยมีกระบวนการในการพูดคุยที่ค่อนข้างละเอียดมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องสัญญาเป็นเรื่องระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช้เวลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคละหลังจากนี้เราทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้เห็นอะไรจากค่าย LIT ที่มันเป็นการขยับเขยื้อนในมุมของการต่างประเทศดูครับก็ถือว่าก้าวกระโดดครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันก็เราเองก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปโตขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ ต้องสังเกตดูแหละว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างรอบๆตัวเราแล้วก็พยายามตามให้ทันที่สุดเท่าที่จะทำได้น้องๆเองก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นกับทุกโอกาสที่ได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่มันมาจากตัวเขาเนาะมันเป็นมาจากความสามารถของเขามาจากพลังของเขาอ่ะมันก็ทำให้เขาได้ไปไกลมันมาจากตัวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ค่อนข้างจะดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นกับทุกโอกาสที่ได้เข้ามา
ต้องบอกว่าหลายเพลงของวงในค่ายของน้องโดมเนี่ยค่ะก็คือดังมากนะแม่อย่างวงพิกซี่เนี่ยไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเนี่ยคือที่จีนเนี่ยเขามีเวอร์ชันภาษาจีนเลย
อืม โช อ๋อเหรอ
แล้วก็ดังมากนะคะก็รอติดตามรายละเอียดทั้งหมดกับคอนเสิร์ต LIT Entertainment ค่ะ
โอ้โหนะคะน่าชื่นชมจริงๆเลยค่ะเก่งด้วยนะเล่นละครก็เก่งร้องเพลงก็เพราะเป็นเจ้าของค่ายด้วย
อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
เอาละค่ะมาอีกหนึ่งคนนะคะฟ้อนต์ณัฐธิชาค่ะหรือว่านะคะฟ้อนด์สมาชิก BNK48 ค่ะเขาบอกปลื้มใจได้เล่นหนังนะคะในเรื่องเพื่อนไม่สนิทเขาบอกการร่วมงานนะคะกับ
อ่า อื ม ค่ะ
GDH นะคะเป็นครั้งที่2 ครั้งแรกนะคะเป็นซีรีส์ครั้งนี้ได้เล่นหนัง
ค่ะ โอ้น้องฟอน
เขาบอกว่าแบบ ตอนไป cast เนี่ยไม่รู้นะว่าเป็นค่ายนี้แต่พอรู้นะตื่นเต้นดีใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานเขาก็บอกว่า character ของต้นหลิวเนี่ยบทบาทที่เขาได้รับเนี่ยเป็นดาวโรงเรียนที่สำคัญเป็นผู้นำชอบกิจกรรมนะคะแล้วก็แบบว่าอยู่ด้านหน้าตลอดซึ่งตอนเขาเด็กๆอ่ะเขาก็ทำกิจกรรมเหล่านี้ค่ะเขาบอกว่าอุ้ยพอเล่นไปปุ๊บผู้กำกับบอกว่าเนี่ยแหละเธอนี่แหละเป็นแบบว่าตัวละครนะคะที่อยากให้เป็นจะเป็นยังไงตื่นเต้นเตรียมตัวยังไงเข้ากับ
ค่ะ อืม อ่า อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
character ตัวจริงของน้องยังไงเดี๋ยวไปฟังน้องกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้อนด์ BNK48 ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะ ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง GDH ค่ะ ใช่ ครั้งนี้มาเป็นในรูปแบบของหนังค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้นและเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าตอนที่เราร่วมงานกับ GDH ครั้งแรกเป็นซีรีส์คือเราชอบมาก เราเคยคิดเหมือนกันว่าอยากมีโอกาสได้ร่วมงานกับ GDH อีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นในรูปแบบหนัง เราก็ไม่คิดว่าเออวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้มาแสดงหนังของ GDH ด้วยเหมือนกัน รู้สึกดีใจมากค่ะ มีไป cast ค่ะ ก็คือตอนนั้นก็มีพี่ AR อะไรเงี้ยเขาก็พี่ที่ผู้จัดการเขาก็ติดต่อมาบอกว่าเนี่ยมี cast นะ แต่ตอนนั้นเขายังไม่บอกว่าเป็นของค่ายไหน คือแค่มีชื่อเรื่องขึ้นมาว่าเพื่อนไม่สนิท แต่ว่าตอนนั้นอ่ะเหมือนหนูมี sense หนูรู้สึกว่า GDH แน่ๆ เพราะว่าสถานที่ cast อ่ะหนูมีความสัมผัสไว้ได้ว่า มันต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ GDH ตอนนั้นนะคะตอนที่หนูเข้าไปในห้อง cast ไม่ใช่ห้อง cast ก้าวเข้าไปก้าวแรก หนูถามพี่ที่เขาแบบมาให้ใบหนูอะไรอย่างเงี้ย หนูถามว่าอันนี้ของค่ายอะไรคะพี่ ถามก่อนเลย เขาบอก GDH แล้วหนูแบบโอ้ แบบว่า oh my god แบบว่าสิ่งที่ฉันคิดแบบว่าเออมันคือเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ แล้วหนูก็หลังจากนั้นก็เลยทำตั้งใจมาก <laughs> พอรู้ว่าได้บทนี้บอกเลยว่าท้าทายค่ะ คือดีใจด้วยแล้วก็ท้าทายด้วย เพราะปกติ character ที่เราจะชอบได้รับเล่นอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเป็นแนวเดียวกันสไตล์เดียวกัน แต่รู้สึกว่าครั้งนี้ character ในเรื่องเพื่อนไม่สนิทค่อนข้างที่จะไม่เชิงแตกต่าง แต่ก็ไม่ค่อยซ้ำกับที่เราเคยเล่นมาก่อน ก็เลยแอบรู้สึกท้าทาย แล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะตื่นตาตื่นใจค่ะ รับเป็นบทหลิวค่ะ ใช่ หลิวก็คือเหมือนเป็นแบบดาวโรงเรียนนิดนึง คือเขาจะทำทั้งกิจกรรมด้วย แล้วก็จะเหมือนเป็นอยู่ในแก๊งสภานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในเป็นหนึ่งในทีมที่มีส่วนในการทำหนังสั้นค่ะ เอาจริง ๆ คือค่อนข้างตรงกับตัวหนูมาก คือในเชิงก่อนที่หนูจะเข้ามาในวง BNK อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ก่อนตอนที่หนูยังเรียนมัธยมอยู่อะหนูเป็นเหมือนหลิวเลย คือเป็นทั้งเด็กกิจกรรมด้วย แล้วก็เป็นผู้นำด้วย หนูจะเป็นหัวหน้าห้องเกือบทุกปีเลย แล้วคือเป็นหัวหน้าห้องไม่พอ จะต้องไปเป็นนางรำเป็นเชียร์ลีดเดอร์ กิจกรรม เพราะฉะนั้นค่อนข้างตรงกับตัวฟ้อนด์มาก หลิวกับฟ้อนด์คือคล้ายกันมาก แต่ก็จะมีบางอย่างที่มันไม่ได้เหมือน100%ขนาดนั้น ก็ต้องไปรับชมในโรงภาพยนตร์ค่ะ โอ้โห ใจฟูสิคะผู้กำกับพูดมาขนาดนี้ เขาพูดด้วยว่าดีกว่าที่เขาคิดไว้ ซึ่งเราในฐานะนักแสดงก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วว่า เพราะเรามีความตั้งใจอยากจะทำให้เขาเรียกภาพที่ผู้กำกับเขามองอ่ะมันเป็นจริงที่สุดตามในไอเดียเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็รู้ว่าเขาทำงานกับโปรเจกต์นี้มาค่อนข้างนานมาก แล้วพอได้ยินผู้กำกับชมแบบนี้ก็ใจฟูค่ะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจกันมากจริง ๆ ทุกคนเลย ถามว่าคาดหวังไหมจริง ๆ แฟนๆ ของหนูค่อนข้างที่จะตื่นเต้น ใช่ไม่ต้องแฟนๆหรอกหนูก็ตื่นเต้น แต่ถามว่าคาดหวังไหมหนูมีคติในใจค่ะ คือทุกเรื่องหนูจะไม่คาดหวังเราไปด้วยเขาเรียกอะไรจิตใจที่แบบว่าสบายๆแล้วไปดูผลลัพธ์และความรู้สึกตอนที่เรารับชมณตอนนั้นดีกว่า ใช่จะไม่คาดหวังค่ะ ก็ขอฝากภาพยนตร์นะคะ เรื่องเพื่อนไม่สนิทนะคะกำลังจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์นะคะ ในวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะ ฝากเข้าไปดูกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะคะเพื่อนไม่สนิทนะคะ26ตุลาคม
ถูกค่ะ
ปลายเดือนนี้นั่นเองค่ะ